สวัสดีครับผมแม่หมูตกครกวันนี้ ก็เปิดร้านเหมือนเดิมตามปกติทุกวันครับส้มตำปลาเผาไก่ย่าง
วันนี้วันหวยออกวันที่เท่าไหร่เอ่ย
วันนี้วันที่16ครับผมสรุปหวยออกตอนเช้าก่อนออกครับผมเราจะไม่เอาหลังออก แม่หมูจะสรุปตอน
วันนี้เดี๋ยวนะคะตอนนี้เวลา ตอนนี้วันนี้วันที่16เช้าวันที่16กรกฎาคม2563 ตอนนี้เวลา
แม่หมูตกครกจะสรุปหวยออก
8:50 นาที
หวยก็ยังเหมือนตัวเดิมครับผมถ้าเล่นก็ต้องน่าจะเล่น หวยมงคลน่ะเล่น7กับ5ของรัฐบาลครับผมแต่ถ้าที่แน่ๆถ้า7มาก็จะเป็น7 8 7 5 7 4 7 2 รูด7ได้เลยแล้วก็รูด5 ได้เลยครับผมสรุปแล้ว
รูด7เลย ได้เลยใช่ไหมคะ
คือเล่นหวยสนับสนุนเล่นหวยรัฐบาลนะครับผม แม่หมูตกครกสนับสนุนเล่นของรัฐบาลคือให้ไว้เป็นแนวทาง
ถูกไม่ถูกไม่ว่ากันเนาะถูกไม่ถูกไม่ว่ากันนะคะ
ครับผมเอาไปจับคู่ดูครับผมคือ จะมีหลัก7บนล่าง5งวดนี้วันที่16กรกฎาคมนะ แม่หมูตกครกก็เปิดร้านเหมือนเดิมครับอยู่ตรงข้าม โรงพยาบาลชัยวานครับผมอำเภอชัยวานอยู่ที่เดิมครับแวะชิมได้ครับผมร้านแม่หมูตกครก
เริ่มแล้วนะคะกำลังเริ่มค่ะไก่ก็ยังไม่สุกปลาก็กำลังจะสุก
เช้าเริ่ม ปลาสุกแล้วเหลือไก่ครับตอนนี้
ใกล้แล้วแวะมาชมมาชิมกันนะคะ
ขอให้ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผม
ขอให้โชคดีถูกรางวัลที่1นะคะทุกคนที่เข้ามาชมนะคะกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่1นะคะ น่ากินใช่ไหมล่ะ
ฝั่งรถเป็น โรงพยาบาลอำเภอชัยวานครับผมแล้วก็ติดตั้งใหม่ แค่แถบนี้จากครับ ตรงข้ามเลยก็เป็นร้านแม่หมูตกครก
อันนี้คือโรงพยาบาลชัยวานนะคะ แล้วก็ย้อนมาฝั่งเรานี่อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลชัยวานนะคะทุกคน ปลากำลังน่ากินเลย มันหยดติ๊งๆเลยนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมนะคะถูกรางวัลที่1นะคะทุกคนเลยค่ะอย่างน้อยๆก็ขอให้ถูกเลขท้าย2ตัวนะคะสัก10-20 ใบแล้วกันเนาะ ถ้าใครถูกก็อย่าลืมนะคะแวะมาอุดหนุนร้านเราด้วย
ให้เป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง เลขมงคล
วันนี้วันดีค่ะ โอเคเอาแค่เบาๆเรียกน้ำย่อยก็พอ ลืมไปเมื่อคืนนี้ไปงานศพพระอาจารย์ที่จังหวัดสกลท่านก็ให้มาตัวหนึ่ง ให้มาตัวหนึ่ง ตัวเดียวเน้นๆเลยนะคะ ท่านไม่ให้พูดด้วยสิ
บ้านเลขที่เขาก็87คนที่เสียก็62
บ้านเลขที่ 87 พระอาจารย์ท่านบอกว่าหวยอยู่ที่บ้านเลขที่ แล้วทีนี้บ้านเลขที่นั้นก็เลขที่ 87 คนที่เสียก็อายุ 61 ปี 7 เดือน ลองเสี่ยงดูนะคะ เป็นแนวทาง ไม่ถูกไม่ว่ากันเนาะ ตอนนี้เลขท้าย2ตัวน่าจะหาซื้อยากแล้ว เพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้ว ยังไงก็ขอให้ได้ขอให้โดนทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับหลวงปู่ครับผม
สวัสดีค่ะ